ดูกันต่อไปครับอันนี้เป็นโซน ขายหมูขายอะไรตามปกตินะฮะเมื่อกี้นี้ผมเห็น ขายของแปลกๆเนื้อนี่โลโลเท่าไหร่ ตกใจบ่ โลโลโลอะไรสามสิบพอๆกับหมูแล้วเนอะ ผมจะหาซื้อใบกอมก้อเลยฮะ บ่มีใบ กอมก้อบ่ อืมมายี่หร่ามีบ่บ่มีบ่ยี่หร่า ไม่ใช่ มีกะเพรา
โอ้ยก็คงคนเข้าเจ้า
รังผึ้ง
เกียกลายอยากตึกเกียกนี่นะ
อืมนี่ไง
สีเหนียวใส่ใน
แมงอีหยังแมงปอบ่
แมงเดียว
แมงอีเงี้ยว
แมน บ่แม่นแมงปอ
แมงอีเงี้ยว แมงอีเตอร์บ่นี่แมงอีเตอร์บ่
แมงดา
โน่โน่เนี่ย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  อีเตอร์
แมงเงี้ยวอันนั้นแมงระงับ
แมงงับบ่
แมงงับซื้อแมงงับซอยนะ
หาซื้อใบยี่หร่าไปกินดีกว่า หอมชู ปลาหมอ ไม่มีอะไรนะครับ หมดแล้วอันนี้เป็นเผือกมันคนเวียดนามมาขาย ส่วนใหญ่ พริกที่นี่เผ็ดจริง <coughs> หมดครับทีนี้เป็นการถ่ายภาพนิ่งมั่ง นี่ครับถ่ายวิดีโอเสร็จละ ตลาดหลัก 14 ครับ